โอ้ย หน้าแดงแล้วค่ะทุกคนค่ะแก้มแดง สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีครับสิลูกฮะมาเล่นหิมะกับออสการ์เด้อวันนี้หิมะตกเยอะแยะเลยค่ะทุกคนจ๋า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้องออสการ์จะเอาให้ดูเนาะว่ามันฟูแค่ไหนนะคะทุกคนเราขอใส่ถุงมือก่อนเด้อ ตอนนี้ลบหกลบเจ็ดนะคะ ตอนนี้ลบหกลบเจ็ด ต้องเอาเป็นหาที่ตักมาเนาะเอานี่หอบมาให้ดูเลย ฝรั่งน้อย เหรอเดี๋ยว พัชชาก็จะออกมากวาดไอ้นี่เหมือนเดิมนะคะทุกคน มากวาดไอ้ หิมะเหมือนเดิมเนาะ <laughs> ฝรั่งน้อยนะ มันเตะฟุตบอลไม่ได้นะลูกตอนนี้นะ <laughs> โอ้หนูจะทำอะไร โอ้ เดี๋ยวแม่จะเอาอันนี้ให้หนูนะ ค่ะ แล้วน้องออสการ์จะเล่นอันนี้นะคะทุกคน แม่ก็จะลากให้นางอยู่แถวนี้แหละ โอ้โอ้โอ้ เอามาตั้งกล้องใหม่กันแป๊บนึงนะลูกโอเค มันหนักอยู่นะนี่ออสการ์ มันหนักอยู่นะลูก เอามาตักหิมะก่อนแป๊บนึงนะลูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาตักหิมะก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นนะลูกเนาะโอเคไหม ขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อยจะดีเลยเนาะ Jag sätter här lite. ไปไปตรงนู้นนะลูกนะ ครับ ไป ไป ไปมามาเฟยามามาเฟยา เอาลูกฟุตบอลออกมาเตะ เอาลูกฟุตบอลออกมาเตะฤดูหนาว <laughs> ฝรั่งน้อย ไม่รู้ความอะไรเลยนะคะเด็กน้อยเนาะ ครับ เออเดี๋ยวมาม่าต้องทบทก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะมากวาดตรงหน้าโรงจอดรถนะคะ มากวาดตรงหน้าโรงจอดรถต่อ เป็นมืดๆเนาะ อ๋อ Vad sa du? Ja. Vad vill du ha? Nej, Oskar, vi kan inte köra vagnen nu. ครับ เออ อ๋อออสการ์ Nej, vi kan inte köra vagnen nu, jättemycket snö. Ja.
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ เดี๋ยว อืม เอามามามาเอาเอาอันนี้ตรงนี้ก่อนลูก เอามามากวาดหิมะตรงนี้เพิ่มอีกก่อนนะลูกนะ <laughs> ฝรั่งหน่อยเอ้ย โอ้จักอีหยังมาเล็กหน่อย โย่ กวาดแล้วก็จะได้เดินง่ายๆนะคะ เออ เอาเตะลงมาลูกเตะลงมา เตะลงมาลูก เอ็ด two three Oscar mamma måste ha den. Kan mamma göra den? Ja. Oscar, vagnen är trasig. Vi måste vänta pappa och fixa. Ja. ครับ Aha. Ja. Ja. ครับ Ja, vi fixar sen. Vi fixar sen, okej? อ๋อ หนาวมือค่ะทุกคนจ๋า <laughs> หนูมีเงินเหรอ ออสการ์ mamma måste mamma måste Ja, Oskar, vi ska vi ska นะลูกนะ จะเสร็จไหมเนาะทุกคนค่ะ ตัวป่วนก็ป่วนป่วน ครับครับโอเค vi ska โอเค Men mamma färdig här first โอเค ยอให้มามาทำเสร็จตรงนี้ก่อนนะลูกเนาะ ยอโอเค ครับ อ๋อมามาทำเสร็จตรงนี้ก่อนไงลูก อ๋อยอ vi ska ยอ ยอ vi ska ลูก vi ska เม็ดหิมะร่วงมานะคะทุกคน ต่อค่ะทุกคนค่ะ หนูอย่าเตะฟุตบอลไปใส่ ไปใส่กล้องแม่นะลูกนะ กรี๊ดทำไมล่ะลูกเฮ้ยฝรั่งภารกิจของคนเฝ้าบ้าน อยู่เมืองนอกไม่ได้สบาย มีอะไรช่วยตัวเองได้ก็ต้องช่วยนะคะทุกคนค่ะ ไม่มีใครมาช่วยเราเนาะ ฤดูร้อนอีกแบบหนึ่งฤดูหนาวก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ออสการ์ก็ happy อย่างเดียวแหละ ไม่รู้จักร้อนรู้จักหนาวหรอกฝรั่ง หนูระวังโทรศัพท์แม่ล้มลูก <laughs> ลุกขึ้นได้ไหมลูก โอ้ย Inte skrika mycket. ขาวโพลนไปทั่วเมืองค่ะทุกคนค่ะ เราก็ตัดแค่ทางเดินเข้าบ้านเรานี่แหละเนาะ ภารกิจบ่มีหยังหรอกค่ะ <laughs> เป็นยังไงหรอครับ โอเค <laughs> นางบอกว่าให้แม่ไปกวาดหิมะต่อนะคะ เอ้า <laughs> เอ้าล้มใส่ตรงนี้สิ เอาล้มใส่ตรงนี้สิ ตอนนี้มันยังปั้น snowman ไม่ได้เนาะทุกคน เพราะว่าไอ้หิมะเขายังเป็นแบบเบาๆอยู่เนาะ ต้องรอให้แบบไอ้นี่ก่อน เอาแล้ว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 ลูกครับ ส่วนถนนเส้นหลักนะคะ ถนนเส้นหลักตรงนี้นะ ก็จะมีรถของเทศบาลหรือว่าคอมมูนเขามา เขามาเกตหิมะออกให้นะ อันนี้เราแค่ทำตรงทางเข้าบ้านเราเฉยๆนะคะ เพื่อให้รถหรือว่าเวลาเราเดินเนี่ยมันสะดวกขึ้นเนาะ ถ้าไม่กวาดเลยมันก็จะหนาหนาหนาแล้วก็ทับถมกันทับถมกัน ก็จะกวาดยากนะคะ มันก็จะหนัก ตอนนี้เขาก็ยังเบาๆอยู่มันกวาดได้ง่ายมามาดูสิ <laughs> มันไม่ใช่ฤดูเตะฟุตบอลนะลูกครับ ฝรั่งน้อย ดูค่ะทุกคนค่ะ ฝรั่งน้อย เตะฟุตบอลหน้าหิมะนะ ไม่มีใครเขาทำกันนะลูกนะ อ๋อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก อันตริแต่หน้าโรงจอดรถนะคะ กวาดเรียบร้อยแล้ว กวาดออกไม่หมดหรอก มันมีอันข้างล่างที่หนักๆแล้วมันกวาดไม่ได้ เอาไป ระวังล้มนะลูกนะ ระวังล้มนะ หนู หนูอย่าวิ่ง You're in the spring อ่ะ อ๋อ อ๋อ ไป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  โอ้ย มันหนาวนะ หนูจะให้มาม่าพาไปไหน เอาไป เอาลูกฟุตบอลขึ้นเข้าไปข้างในด้วย เอาลูกฟุตหรือเอาเลยเลยลูก ดูดิ หิมะตกใส่หัวนางเต็มเลยเนี่ย ครับลูกครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลาทุกคนก่อนลูกแล้ว ครับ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 โยเดี๋ยวเรามาลาทุกคนก่อนแล้วเดี๋ยวมาม่าพาไป โอเคไหมอ๋อ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอ เราสองคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดหัวใจให้เราด้วยนะคะ อ่า โอเค บ๊ายบายค่ะลูก บ๊ายบาย ฝรั่งน้อยหน้าแดงแล้วค่ะ ฝรั่งน้อย ครับ โอเค ฝรั่งน้อยหน้าแดงแล้ว ฝรั่งน้อยหน้าแดง ครับครับ เอาแก้มแดงเลยลูก โอ้ย หน้าแดงแล้วค่ะทุกคนค่ะ แก้มแดงแล้วฝรั่งน้อย
Vagnen, mamma.
ครับผม โอเค
Vagnen.
โอเค bye bye ก่อน
Bye bye.
ปึ๊บปึ๊บ